จิตเป็นอย่างไร โลกก็แปรไปตามนั้น หลุดจากโลกสีเทาด้วยการหายใจ เธอจะเห็นโลกสีเทาเมื่อเศร้าโศก นี่น่าจะเป็นประสบการณ์ทางความรู้สึกของคนเรา เหมือนจะเป็นวรรคแรกของบทกลอนได้เลย แต่ความจริงก็คือ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งมีหลักฐานยืนยันชัดๆว่า ความเศร้าทำให้โลกกลายเป็นสีเทาจริงๆ โดยมันจะทำให้กระบวนการในสมองที่เกี่ยวกับการเห็นแย่ลง โดยเฉพาะในแง่ที่เกี่ยวกับสีสัน ทดลองง่ายๆ โดยให้คนหลักร้อยดูหนังเศร้า และเอามาทดลองการเห็นสี ผลชัดเจนว่าพวกเขาเห็นย่านสีฟ้าเหลืองไม่ตรงจริง ซึ่งก็อธิบายได้ว่า สารสื่อประสาทอย่างโดพามีนลดลง อันว่าความผิดแผกแตกต่างระหว่างสีนั้น คือตัวแบ่งแยกสิ่งต่างๆออกจากกัน และก่อให้เกิดกระบวนการเห็นว่าอะไรเป็นอะไร เช่น ถ้าท้องฟ้าเป็นสีฟ้ากระจ่าง และมีเมฆขาวประปราย คุณจะอยากมอง เพราะรู้สึกสดชื่น สมองบอกถูกว่าฟ้าเป็นฟ้า เมฆเป็นเมฆ แต่หากท้องฟ้าเป็นสีเทา เมฆก็เป็นปื้นสีเทา คุณจะไม่อยากเหลือบแล เพราะรู้สึกห่อเหี่ยว สมองบอกไม่ถูกว่าเห็นอะไร มีความหมายอย่างไรแน่ แต่ถ้าเมื่อใดสมองคุณแยกแยะสีสันได้แย่ลงเสียเอง แม้ฟ้าเป็นฟ้า เมฆเป็นเมฆ ตัดกันชัดเจนสำหรับคนอื่น คุณก็จะเห็นราวกับมันเป็นเมฆและฟ้าสีเทาอยู่คนเดียว โลกทั้งใบไม่มีค่า ไม่มีราคา ไม่มีสีสันเอาเสียเลย ทางพุทธเราจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ในแง่ของการเจริญสตินั้น ถ้าทำไว้ในใจว่า ร่างกายเป็นหุ่นกระบอก การเห็นเป็นแค่กระบวนการเคมีหลอกๆในสมอง จิตใจต่างหากที่เป็นแก่น เป็นแกนกลาง เป็นเจ้าเรือน เราก็เอาความเศร้ามาเล่นสนุกได้ เห็นผลต่างได้ในไม่กี่อึดใจ เมื่อใดเศร้าโศกจนโลกเป็นสีเทา เห็นฟ้าไม่เป็นฟ้า เห็นเมฆไม่เป็นเมฆ ให้ยอมรับตามจริงว่า ลมหายใจนี้มันเศร้า บอกตัวเองว่านี่เองที่เรียก สภาวะจิตหดหู่ สภาวะจิตฟุ้งซ่าน สภาวะจิตเลื่อนลอย จากนั้นไม่ต้องทำอะไร เมื่อเกิดลมหายใจต่อๆมา ให้สังเกตว่าความรู้สึกต่างไปไหม ยังหดหู่ก็รู้ว่ายังหดหู่ ไม่หดหู่ก็รู้ว่าไม่หดหู่ กลับมาหดหู่ก็รู้ว่ากลับมาหดหู่ สังเกตไปเรื่อยๆสักพัก จะรู้สึกเหมือนอารมณ์หดหู่ทิ้งช่วงยาวขึ้นเรื่อยๆ ณ จุดนั้นให้ลองมองฟ้ามองรอบตัวใหม่ คุณอาจตื่นเต้นเหมือนคนหลุดจากโลกสีเทามัวซัว กลับมาเห็นโลกที่แจ่มกระจ่างด้วยสีสันสดใส นั่นแหละประสบการณ์ตรง ยกจิตจากระดับล่างขึ้นสู่ระดับบน ยกระดับการทำงานของสมอง เพิ่มสารสื่อประสาทให้เป็นปกติ คุณจะเห็นความเศร้าเป็นเรื่องเล็กและลวงโลก จิตเป็นอย่างไร โลกก็แปรไปตามนั้น